สวัสดีค่ะ พบกันช่องป้านางค่ะ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิง เสียงเจ๊จำปีอยู่ไหน เจ๊จำปีเด็กยินเสียงเราเราอยู่ไสนะ บ่บ่ค่ะ รถแมคโครนะคะ ของเจ๊จำปี ทีมงานของเจ๊จำปีเข้าแล้วนะคะ เริ่มขุดหลุมตั้งเสานะคะ เสาหัวนะคะ มีใครคิดถึงหมูไหม มีใครคิดถึงโดไหม เด็กๆ เดี๋ยวแม่ต้มอยู่ โด ใจเย็น
พี่นาง
อะมานี่ นี
พอดี่ไหมคะ
ผู้รับเหมา เจ๊จำปีสวยมาก เลิศค่ะ เลิศเลิศเลิศ
เจเห็นบ่
สวยมาก
ในเสือนั้นรูปบ้านผู้ใดเฮ็ด
ลูกบ้านเจ๊จำปีทำค่ะ
โอ้โห
สวยไหมคะ
ขนลุกเลยเห็นไหมเนี่ย
บ้านเจจำปีเฮ็ดแล้วก็เอาไปไว้ในเสือ
อันนี้
เจจำปีก็มาซื้อเสือใส่บัดนี้ ใส่ไปบัดนี้ถ้าเขาถามว่าเพื่อนผู้ใดได้ได้รูปนี่เพื่อนผู้ใดโอ้ยเพื่อนเจเฮ็ดเองนี่
หัว เสียงหัว
เสียงหัวมันวะ
เสียงหัว สุดยอดเลยสวยสวย
หยอดเลย เดี๋ยวค่อยจ่ายนะบ้าโทน
เลิศมาก
ครับผม
เลิศมาก
เดี๋ยวพี่หาซับก่อนซับพี่อยู่ไหนไม่รู้
โอ้ยบ่ต้องฟ้าวปานนั้น
ฮะ
อัน อันเดี๋ยวสิบอกฟัง มื้อนี้มาเฮ็ดหยัง
วันนี้เหรอคะ วันนี้มาขุดหลุมตั้งเสาพร้อมเทค่ะ
ขุดหลุมตั้งเสาพร้อมเทนะคะ
จ้ะปูนมารอบบ่ายค่ะ
โอ้โห
ทุกอย่าง
ชอบรอเรือ ชอบรอเรือของน้อง
ชอบรอเรือมากใช่ไหมคะ
รวดเร็วทันใจมาก
เจค่ะ โอเคค่ะ
รวดเร็วเบิ่ง
รวดเร็วค่ะ โอเคนะคะ
<laughs> โอเคป่ะลุย
ขอบคุณพ่อพ่อ เอฟ ซี แม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ
โอ
ค่าเครื่องดื่มค่ะ
้ โอ้ย สุดยอด ลุยลุยลุย
ช่างทำให้เต็มที่ค่ะ
อ่า
สุดยอดค่ะ
เอฟ ซีว่า
บ่าวโทน
รอดูคุณภาพ
พี่ก็อยากได้สีนี้ด้วยได้บ่าวโทนลดให้พี่บ้างดา
สีนั้นมีแต่ใส่ไง
จัดไปเลยเดี๋ยวบ่าวโทษซื้อให้เลย
เออบ่าวโทนก็บ่าวโทนก็มีน้ำใจกับพี่หน่อยเถอะซื้อให้พี่บ้างค่ะ
สีนั้น โอ้ยให้ตลอด
บ่าวโทษซื้อให้เลย
เออบ่าวโทนคนดีของพี่ก็ซื้อให้พี่ใส่หน่อย
ซื้อให้เลยไม่จน
พี่จะทำให้
มันมีแต่ไซส์ใหญ่
ใส่นี่ไม่ใหญ่
ไซส์นี้เจ๊ใส่ก็ได้
สวยนะ ใส่แล้วขาวเลยนะ
ใส่แนวไหนล่ะ
สีแดง
ใช่
สีแดง สีแดงโอรสนะคะ แดงโอรสอหย่างนี่อหย่าง
ใช่ สวัสดีค่ะ
ดีมาก
ประวันสิเขียนคิวค่ะประวันบ่มีคิว
เอาให้เกิ้งกัน
เกินอยู่แล้ว
โด
เดี๋ยวทาครีมก่อน
โด
เดี๋ยวต้องทาครีม
ประมาณสิเขียนคิวโด โดคือคือเดี๋ยวโด ไปลุยหยังมาน่ะ
ไปนั่งเบิ่งคนงานเฮ็ดเวียก
มุนเบิดคือขี้ไล่เนี่ยเนี่ยเป็นลุยอย่างมาเนี่ย
โอ้ยมันรอปะนั่นล่ะ คนเขาขยันทำงานอย่าไปว่าเขา
มุนเบิดมาเบิ่งประวันเขียนคิวดู
เดี๋ยวทาครีมกันแดดก่อน
ทาครีมกันแดดคิ้ว
หน้าสิ หน้ายังไม่ได้ทาเลย
คือนางนางนางต้องสวยไง
พูดอย่างนี้ไม่ดีละ พูดอย่างนี้ไม่ดีละ
นางต้องสวย
แหมพูดอย่างนี้ไม่ดีแล้ว พูดกับพี่นะเนี่ย
นางต้องสวย
อย่านะ
<laughs> นางต้องสวยมาก่อนนางต้องสวยเพราะนางโสดค่ะ
ไม่ใช่ เราต้องเราอยู่ในแดดเราต้อง
บ่โสดบ่เนี่ย
เราต้องออกแดดเราต้องใส่กันแดด
เบิ่งเด้ล่ะเบิ่งเบิ่งปะนางยังอยู่ในสภาพสุดนอนอยู่ค่ะ
มันไม่ กระสร้างปะนางเด้อ
ปะนางอยู่ในสภาพสุดนอนอยู่
ปะนางสา ปะนางเห็นหยังสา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 อันดับหนึ่งของประเทศไทยจักสิเกิดมาจากไหนจึงมาสามาเสืออะไร
ปะโดนี้
ทำอะไรให้มัน
เท่าจม จมจม
คล่องแคล่วว่องไวหน่อย
เท่าจม ทีมงานของเจ๊จำปีเข้าแล้วนะคะกะเฮาอยู่ในแดดนะคะเราอยู่ในแดดเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้การขุดหลุมขุดหลุมตั้งเสาเป็นเจวานะคะสวยมากเลยเจ๊ใส่ใส่เสื้อเจ๊ใส่เสื้ออันอุ๋งอิงเห็นป่ะนะมาให้เบิ่งค่ะช่างด้วนคุมงานใช้แมคโครเล็กนะคะเพราะว่างานไม่งานขุดหลุมตั้งเสาเสาบ่ใหญ่นะคะเสาเสาหลัวนะคะก็จะประมาณนี้ค่ะ ความลึก ความลึกก็ประมาณนี้นะคะ เมตรกว่าๆ ความลึกประมาณเมตรกว่าๆ โดอย่าไปไกลหลุม มันสิเหลือแต่ซื่อเด้โด ตรวจงาน เหี่ยวใส่พร้อม ป๊าด บักโด มันคัก ก็ หน้าข้างๆก็คือ หน้าข้างๆก็คือหน้าของอัน ป้าเรือนนะคะ ก็ นาติดกันนะคะ ก็คือเขาเจ้าสิ ไถหว่านล่ะค่ะ ใกล้สิหว่านข้าวแล้วก็เลยต้องฟ้าวเฮ็ด แต่ว่าตอนทำรั้วก็ต้องเคลียร์ด้าน ฝั่ง ฝั่งนู้นให้เสร็จก่อนนะคะ เพราะว่า ฝั่ง ฝั่งนาของปู่นี่ช้าเสร็จช้าทีหลังก็บ่เป็นหยัง เพราะนาเจ้าของจั่งซี้นะคะ แต่ฝั่งของ อั่น ทางนาของป้าเรือนนะคะ ต้องฟ้าว เพราะว่า เอ่อ เพิ่นสิหว่านข้าวนะคะ ก็พึ่งพาอาศัยกันค่ะพี่น้อง ก็ช่างด่วนนะคะ ผู้รับเหมาก็บอกว่า ผู้ช่างด่วนก็คือแฟนของเจ๊จำปีนี่แหละค่ะ เออ เราก็บอกว่าขุดมื้อนี้แน่นอนอะ แต่ ขุดไป น่าสิถึงช่วงบ่ายนะคะ ช่วงบ่าย ฝั่งนู้นก็คือได้ลงทางนี้แล้วก็ ลงไปเรื่อยๆนะคะ จนอ้อมนะคะ บักหมูได้เบิ่งรถนั่นรถนี่เด้ค่ะเนี่ยนะ อันนี้ก็รถ อ่า ปั่น เขาหว่านข้าวแล้วเขาก็ปั่นนะคะ ปั่นเม็ดข้าวให้ลงข้างล่างแม่นบ่คะ ตอนแรกป้านางบ่รู้ป้านางนึกว่าเขามาหว่านปุ๋ย โอ้ย บ่รู้เรื่องหยังเลย กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อค่ะ ช่วยเบิ่งโฆษณาให้นำ ไม่ได้ลงคลิปไอ้หมูนะคะ แต่ก็รู้ เอฟ ซี ทุกคนให้กำลังใจทีมหลังบ้านด้วยนะคะ เมื่อคืนก็ คืองานแพ็คเสื้อนี่ เสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้ อะไร จัดเก็บอะไรต่างๆเรียบร้อย เดี๋ยวมื้อนี้ก็ทำการขนส่งนะคะ เดี๋ยวให้ไปรษณีย์ออกมารับนะคะ เราแพ็ค แบ่งแยกแพ็คแพ็คให้เสร็จค่ะ เจ๊จำปีเพิ่นเพิ่นใส่เสื้อน่าน่ารักค่ะ เจ๊จำปีน่ารักตลอด มีหยอกๆแซวๆกันตามประสาเอื้อยน้องนะคะ งานของเพิ่นนี่บ่มีงานแก้ค่ะ ตามที่เคยเว้ากันไว้ เดี๋ยวจักหน่อยเฮียช้างศรีสะเกษสร้างบ้านก็จะเข้านะคะสำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนค่ะ ลุยเลยค่ะ ดูเจ๊จำปีเนี่ยอย่างเท่เลย ใส่เสื้ออีหล่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน แน่นอนค่ะ สาวมั่นนะคะ สาวมั่นนางมั่นใจ เดี๋ยวป้านางลงคลิปนี้แล้วป้านางสิไปอาบน้ำแล้วก็สิเฮ็ดเวียกต่อเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อน เบิ่งโฆษณาให้นำเด้อค่ะเด้อให้กำลังใจทีมหลังบ้านก็คือบ่ข้ามโฆษณาเด้อค่ะเบิ่งโฆษณาให้ป้านางนำเด้อค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้า มายิ้มสวยๆก่อน ระวังตะปู มายิ้มยิ้มสวยๆอืมสวยมาก
ยิ้มสวย
นี่เอาเธอเป็นหน้าปกเลยนะ
โอเค
ขึ้นหน้าปกเลยนะ
โอเคค่ะเลิศ
เลิศเลยดูเสื้อ ดูเสื้อ
เลิศเสื้อสวยไหมคะ
สวยมาก
นู่นถ่ายไปนู่น
<laughs>
ถ่ายถ่ายน้องคุมงานให้ ดูน้องคุมงานให้
โอเค จัดไป เนี่ยสี่เดียวทำตาสี่เบิ้ง
นะ
ทำตาสี่โบสี่เบเบิ้ง <laughs> โอเค โอเค <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ จ้าจ้าจ้าสำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนจ้า สวัสดีค่ะ